สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง วันนี้นะครับกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ เหรียญ25พุทธศตวรรษนะครับนอนกล่องนะ25พุทธศตวรรษเป็นเหรียญเสมาอัลปาก้า นอนกล่อง แกะไม่ออก โอ้โหกล่องนี่ เสียงดังป๊อกเลยนะแกะออกมา25ศตวรรษ พระดี ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่ปี 2500นะเอาองค์ละ400นะครับองค์ละ400นอนกล่องนะน่าใช้นะครับน่าใช้ องค์ละ400บาทให้ดูอีกองค์ นะคราบเนี่ย จริงๆมันสามารถไปเช็ดล้างให้สวยได้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะแต่ว่าอันนี้คือเดิมๆอยู่ในกล่องเดิมๆก็ไปแบบเดิมๆเลยนะครับ แต่ถ้าคนอยากสวยนะครับให้แนะนำ ทำความสะอาดได้นะอัลปาก้าโลหะนะครับสวยเลย องค์ละ400บาทมี2องค์ นะครับ เหรียญ หลวงพ่อเต๋นะครับเหรียญหลวงพ่อเต๋ เหรียญหลวงพ่อเต๋ทันตัวนะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่าม พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ เอาไป ทุนเท่าไหร่เนี่ย เอา700แล้วกันนะเอา700แล้วกันเอาไวๆนะครับ ขาย700บาท หยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ต่อโค้ดสังคตินะปี22หยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลง พระสวยผิวหิ้งนะไม่ได้ใช้เลย สายเหนียวนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหยดน้ำ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหยดน้ำเอาไป ซื้อเท่าไหร่เอา1,100อ่ะ1,100สมเด็จหลังพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อพินะ วัดสนมลาวนะครับสมเด็จ หลังพระสังฆจาย เอา 1,000 บาทนะครับหลวงพ่อพินะ สมเด็จหลังเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ หลังเหรียญตอกโคดหลวงพ่อโอดวัดจันเสน ตาคีนะครับ500 บาท เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ ปี45ปี45เป็นใกล้ทองพ่นทราย เอา300นะครับ300 บาท เหรียญเสมาหลวงปู่หงมังกรคู่นะครับ400 บาท มังกรคู่หลวงปู่หง400 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับหลังพระแม่โพธิ์ศพ400 บาท สวยดำๆ เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจีวรแลบ นะอันนี้เป็น เหรียญ ขอบขยักนะครับ สวยๆเลยผิวหิ้งนะผิวหิ้งไปหน่อย สวยๆผิวหิ้ง เอาสัก 1,500แล้วกันนะเอา 1,500 นะองค์ที่แล้วขายไปเท่าไหร่ 2,500 องค์นี้เอาแค่ 1,500แล้วกันเอา 1,500 เอาไวๆนะครับผิวหิ้งสวยๆ เหรียญหลวงพ่อชมวัดตลุกรุ่นแรกนะครับเสมา หลวงพ่อชมวัดตลุกรุ่นแรก ประมาณปี06เสมาหลวงพ่อชมวัดตลุก จังหวัดชัยนาทนะครับ เนื้อฝาบาทนะมี2เนื้ออัลปาก้ากับฝาบาทนะ สภาพพระก็ประมาณ60นะ60 ถึง 70% นะครับพระประสบการณ์ชัยนาท นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะ เอาสัก 1,500 แล้วกันสวยๆ 5-6 พันนะเอาเนี่ยเอา 1,500 พระเม็ดบัวหลวงพ่อชื่นนะครับ เนื้อผงใบลานผสมว่านนะครับ วัดป่ามุนีจังหวัดอ่างทองนะนี่ต้องเป็น พระยุคเก่าปี 2560 นะครับเป็นยุคเดียวกับ พระหลวงปู่สุขนะครับ กลีบบัวหลวงพ่อชื่นเม็ดบัวหลวงพ่อชื่นนะ หลวงพ่อชื่นเนี่ย เป็นพระที่มีอาคมสูงนะครับเป็นแล้วก็เป็นท่านสำเร็จวิชากระสุนดัดนะครับกระสุนดัดก็คือ ยิงกระสุนไปทิศทางไหนก็จะโดน คนนั้นนะฮะคนที่เขาเล็งนะที่ท่านเล็งนะครับ เป็นวิชาที่หลวงปู่สุขก็สำเร็จแต่ก็ไม่สอนให้กรมหลวงนะครับเพราะกลัว เอาไปใช้ในทางสงครามนะกระสุนดัด ยิงทิศไหนก็โดนนะพูดง่ายๆนะครับ นี่หลวงปู่ชื่นหลวงพ่อชื่นนี่ก็สำเร็จนะ แล้วพระท่านสร้างไม่เยอะนะครับอันนี้เป็น พระผงเม็ดบัวนะครับเนื้อผงใบลานผสมว่าน นะเอาแค่800นะเอาแค่800นะพระเก่า2460นะแต่กุประมาณปี2493นะครับ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง หน้าตาติดชัดเกษาไว้เนี่ย ไม่ใช่ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง พระสวยสมบูรณ์นะครับหน้าหลัง เอาไป900แล้วกัน900 บาท รูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วปี06นะครับ ไม่มีกิ่ง หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นี่ก็ตำนานมหาอุดสายเหนียวนะครับศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วปี06เอา900 บาทนะ900 บาท เหรียญอัลปาก้าหลวงพ่อกลวยลงยาแดงนะครับออกวัดดอนกระพี ปี62นะวัดดอนกระพีปี62ถามกันมาเยอะมากนะยิงโค้ดเลเซอร์นะ เอา400 บาท เมตตาบารมีปี62ออกวัดดอนกระพีนะครับ เอา400 บาท เหรียญขวัญถุง หนุมานนะฮะเหรียญขวัญถุงหนุมาน หลวงปู่หนูนะครับขวัญถุงหลวงปู่หนู เอา900 บาทนะ900 บาท งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่าน ผิวอมม่วงนะครับงูเล็กหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน พระสวยผิวอมม่วง นะออกดำ เอา1,000นะ 1,000 บาท สมเด็จแตกลายงารุ่น M16 นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะ เอา400 บาทนะครับ400 บาท แตกลายงา M16 400 บาท เหรียญหลวงพ่อผาง นะ หลวงพ่อผาง2เหรียญ คู่นี้เอา500 บาทนะครับผูกภาษีมา ปี24นะครับวัด เพชร อะไรเนี่ย วัดเพชร ชื่อยาว <laughs> 2 เหรียญ500 บาทนะครับหลวงพ่อผางทันตัวทั้งคู่500 บาท แล้วก็มีหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมนี่เป็น เขาเรียกว่า เจริญพรนะเหรียญเจริญพรแล้วก็เหรียญครูบานะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสก ครูบาศรีวิชัยนะครับแล้วก็เหรียญ บล็อกกระสาบนะเหรียญบล็อกกระสาบหลวงพ่อเกษม3เหรียญเนี่ย เอา700เท่านั้นนะครับ700 บาท มีหลวงพ่อจรัญ2เหรียญนะครับหลวงพ่อจรัญ2เหรียญมีเสมากับนวะนะครับนี่ออกจากวัด 1,000 บาท เสมาออกจากวัด200นะครับ โอ้แกะยากเสมา หลวงพ่อจรัญ ยิงเลเซอร์ด้วย1663นะแล้วก็ นวะ ผิวลุ้งเลยเนี่ยเดโค้ด1088 1088ครบ7รอบนะครับ7รอบหลวงพ่อจรัญ7รอบ ออกจากวัดเนี่ย1,200นะฮะเจ้าของเขียนไว้เนี่ย1,200เอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะเอา 1,000 บาท หลวงพ่อจรัญคู่นี้นะ 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อรวยมี3เหรียญนะครับหลวงพ่อรวยมหามงคล รวยเจริญสุขนะครับ แล้วก็รวยอายุวัฒนมงคลนะครับ ทันตัวทุกองค์นะครับทันตัวทุกองค์ ทันตัวหลวงพ่อรวยทุกองค์3เหรียญนี้เอาไป800นะครับ800หลวงพ่อรวยนอนกล่อง3เหรียญ800 บาท ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ